ผลงานสร้างสรรค์เชิงอนุรักษ์ ชุด ฉุยฉายชาตรี ตรีสุริยาจินดาสมุทร จากเรื่องวงสวรรค์จันทวาส ฉุยฉายชาตรี เป็นการรำอวดฝีมือเพื่อแนะนำตัวละคร คุณลักษณะ การสื่ออารมณ์ และจุดเริ่มต้นของการรบ ระหว่างพระตรีสุริยาและพระจินดาสมุทร ตามแบบแผนของการแสดงละครไทย ผสมผสานกับละครชาตรีค่ะ พระตรีสุริยา โอรสของพระวงศ์สวรรค์กับนางรสสุคน มีอายุเพียง 6 ปี มีรูปกายเป็นมนุษย์ มีอาวุธประจำกายที่เทวดาประทานให้ คือธงวิเศษและแว่นแก้วค่ะ ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องกับพระจินดาสมุทร โดยมีศักดิ์เป็นพี่ค่ะ พระจินดาสมุทร พระโอรสของพระจันทร์สวรรค์ พระจันทวาสและนางยักษ์ผีเสื้อค่ะ มีรูปกายเป็นครึ่งคนครึ่งยักษ์ มีอาวุธประจำกายคือน้ำเต้าไฟและคทา ซึ่งมีศักดิ์เป็นน้องของพระตรีสุริยาค่ะ การแสดงชุดนี้นะคะ เป็นการแสดงสร้างสรรค์ที่ถือว่าเป็นความเป็นพี่เป็นน้องกันค่ะ ที่มีความเป็นต่างบิดามารดากัน ได้มาพบกันด้วยความบังเอิญค่ะ โดยเริ่มจากการขุ่นเคืองกัน แรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ การแสดงเชิงอนุรักษ์ ชุดฉุยฉายชาตรี ตรีสุริยาจินดาสมุทร การแสดงละครชาตรีส่วนหนึ่งนำมาจากนิทานวัดเกาะค่ะ ซึ่งมีหลายเรื่องที่ยังไม่ประจักษ์ต่อผู้คนมากนัก เช่น เรื่องวงสวรรค์จันทวาส คณะผู้สร้างสรรค์ส่วนหนึ่ง ได้มีประสบการณ์ในการแสดงละครชาตรี จากคณะละครชาตรีจงกลโป่งน้ำใจตั้งแต่ในวัยเด็กค่ะ ด้วยเหตุนี้คณะผู้สร้างสรรค์จึงต้องการให้บุคคลทั่วไปได้รู้จักละครชาตรีเข้าเครื่อง นำมาสร้างสรรค์การแสดงนาฏศิลป์ โดยเกิดจากความสนใจและความถนัดค่ะ รูปแบบของการแสดงนะคะ เป็นการแสดงแบบรูปแบบของฉุยฉายค่ะ โดยใช้นักแสดงผู้หญิงจำนวน2คน โดยแบ่งช่วงเวลาในการแสดงออกเป็นทั้งหมด3ช่วงดังนี้ค่ะ ช่วงที่1 แนะนำตัว กล่าวถึงการแนะนำตัวละคร พระตรีสุริยาและพระจินดาสมุทร หลังจากพระตรีสุริยาได้ทำการรบกับนางยักษ์ เสียงของการรบทำให้พระจินดาสมุทรที่สวมรูปยักษ์ตื่นขึ้นค่ะ และได้เดินทางตามเสียงจนได้พบกับพระตรีสุริยา ช่วงที่2รบ กล่าวถึง หลังจากทั้งสองได้พบกันแล้ว พระตรีสุริยาได้เห็นพระจินดาสมุทรในรูปยักษ์ จึงทำให้คิดว่าเป็นลูกของนางยักษ์ที่จะมาแก้แค้นแทนแม่ จึงได้ใช้ของวิเศษที่นำติดตัวมาเข้าสู้รบกันค่ะ ด้วยอำนาจของวิเศษจึงทำให้ไฟลามไปทั่วป่า และเดือดร้อนไปถึงเทวดา และช่วงที่3สามัคคีค่ะ กล่าวถึงเทวดาได้ลงมาห้ามทัพ และได้เล่าความจริงว่าทั้งสองนั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน ทั้งสองจึงได้สามัคคีและลาท่านเทวดา เพื่อพากันเดินทางไปตามหาพระบิดาและพระเจ้าอาของทั้งสองค่ะ โดยการแสดงชุดนี้ได้รับความอนุเคราะห์การประพันธ์บทจากคุณครูจารุวรรณสุขสาคร ครูภูมิปัญญาท้องถิ่น เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย คณะผู้จัดการละครชาตรีจงกลโป่งน้ำใจ บุรพศิลปินกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ บรรจุเพลงโดยคุณครูสุรพงษ์โรหิตราจน ที่ปรึกษาฝ่ายดนตรี และการแสดงโรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง Director Music เกร็กโขน ที่ปรึกษาเครื่องแต่งกาย คุณครูวัชรพงษ์ปานเสนชุติพันธ์ เจ้าของห้องเครื่องโขนละครคุณรัฐนนทบุรี สำหรับเครื่องแต่งกายนะคะ คณะผู้สร้างสรรค์ได้ยึดแบบตามของเครื่องแต่งกายละครชาตรีค่ะ คือการยืนเครื่องพระลายป่า รูปแบบท่ารำนะคะ คณะผู้สร้างสรรค์ได้ออกแบบท่ารำโดยใช้ท่ารำจากนาฏศิลป์ไทย ท่ารับชาตรี ท่ารบชาตรี ท่าซัดชาตรี และอากัปกิริยาของมนุษย์ค่ะ ซึ่งจำแนกได้ดังนี้ 1. ท่ารำนาฏศิลป์ไทย ผู้สร้างสรรค์ได้ใช้ท่าพื้นฐานนาฏศิลป์ นาฏยศัพท์ ภาษาท่า ที่ใช้ในการตีบทค่ะ 2. ท่ารับชาตรี คณะผู้สร้างสรรค์ได้นำท่ารับแบบชาตรี มาแทรกในการแสดงช่วงท่ารับเริงพลท่อนที่1ค่ะ 3. ท่ารบชาตรี เป็นการสร้างสรรค์ระหว่างท่าทางการรบแบบละครชาตรี ที่นำมาผสมกับบทร้องฉุยฉาย ดังบทร้อง รุกไล่เข้าราวี จนอัคคีรามป่า ร้อนถึงรุกขเทวา ห้ามสองราไว้เอยค่ะ 4. ท่าซัดชาตรี เป็นการนำท่าซัดชาตรีและจังหวะโทนชาตรี ตีหน้าทัพเขมรชั้นเดียว มาประกอบเพื่อให้เข้ากับการแสดงค่ะ 5. อากัปกิริยาธรรมชาติของมนุษย์ เนื่องด้วยตัวละครมีอายุเพียง 6 ปี จึงยังมีความเป็นเด็กในตัวค่ะ ผู้แสดงจึงนำท่าทางของเด็กมาผสมผสานกับการแสดง พระติสุ ริยา ล่องเลี้ยวเม ตามพระ บิตุรง หัดซ้ายชูแว่นแก้วเพลิดเพลวงามละหง หาดขวา แหว่งทอง เลาะลงปากทพี เทเวศเมตตา ประทานมา มอบไว้ ลาแม่ ลายายไปเกาะน้ำค้างธานี พระจินดา สมุทรเอ่ย รักลูกยาสา แม่มา สวมกาย เนื้อแท้เป็นมนุษย์ของ ผุด พันนารายณ์ลูกแม่พี่เสือร้าย สายใจ ตามบิดา แขวนน้ำเต้าวิเศษ น้ำเต้า วิเศษ คาถาเดช อัคนี กันดงพงพี พบพระตรีสุริยา สองสี่ พี่น้อง มองหน้าให้คุณทอง ท้าประลองฤทธา ลุกไล่เข้าราวี จนอาคี ลามป่า รวมถึงลูกเท วา ข้ามสองเราไว้เอ่ย